บทที่ 5 ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มะปรางเด็กกำพร้าแม่อาศัยอยู่กับยายเพียง2คน ส่วนพ่อของมะปรางไปทำงานต่างจังหวัดนานๆ จะกลับมาบ้านสักครั้งหนึ่งมะปราง จึงไม่มีใครคอยให้คำปรึกษาเมื่อมีปัญหาเรื่องการบ้าน วันอาทิตย์นี้ก็เช่นเดียวกัน มะปรางต้องทำการบ้านวิชาภาษาไทย ซึ่งครูสั่งให้แต่งกลอนสุภาษิตสอนใจหนึ่งเรื่อง แต่มะปรางทำไม่ได้ยายจึงแนะนำให้มะปรางไปปรึกษาเพื่อน มะปรางไปหาชาลี เพราะชาลีมีผมแกละผู้รอบรู้เป็นเพื่อน เมื่อมะปรางไปถึงชาลีก็กำลังทุกข์ใจด้วยปัญหาเดียวกัน เด็กทั้งสองจึงเข้าเว็บไซต์โลกวรรณคดี .com และขอให้ผมแกละช่วยแต่งกลอนให้ ผมแกละช่วยเด็กทั้งสอง โดยเสนอบทกลอนสุภาษิตที่ชื่อว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนบนหน้าจอคอมพิวเตอร์มีใจความว่า คนเราเมื่อเกิดมาแล้วควรพึ่งพาตนเอง แม้จะลำบากอย่างไร ก็ต้องมานะพยายาม อดทนสู้ฝ่าความยากลำบากไปให้ได้ การงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรงานค้าขาย หรืองานอุตสาหกรรมล้วน แต่เป็นงานที่มีเกียรติ เพราะเป็นงานสุจริตและมีคุณค่าต่อสังคมเราจึงไม่ควรคิดดูถูกการงานใดๆ แต่ขอให้เลือกทำงานตามความถนัดและสนใจ อย่าผัดวันประกันพรุ่งการทำงานทุกอย่างจะสำเร็จลงได้ ต้องทำด้วยใจ ใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถ และความเพียรประกอบกัน ผู้ที่มีความมุ่งมั่นอดทน และรู้จักทำมา หากินจะสามารถพึ่งพาตนเองได้ไม่มีวันอดตาย เพราะในผืนแผ่นดินไทยอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากร เมื่อมะปรางและชาลีอ่านบทกลอนข้างต้นจบลง ก็คิดได้มะปรางรีบขอตัวกลับแต่งกลอนที่บ้านด้วยตนเอง เช่นเดียวกับชาลีที่ลงมือแต่งกลอนเอง